สวัสดีครับ ผม น้าทัศน์นะครับ ผมพบกับเราก็ช่องมหาชัยฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เรามาตกปลาที่ แม่น้ำชีอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธร ไม้นี้เป็นไม้ที่ผมมาอ่อยไว้ได้ประมาณ 3 วันนะครับ วันนี้ผมลงมาตก ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ฝากน้าๆติดตามชม กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไปชมกันเลยครับ จะเริ่มลงเบ็ดแล้วนะครับผม ลงเบ็ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอติดตามชมนะครับ ว่าจะมีตัวกันหรือเปล่าครับวันนี้ ว่าจะได้ตัวหรือจะแห้ว ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศไม้นะครับผม บรรยากาศไม้ วันนี้อากาศดีนะครับ โอ้โหมาเลยครับ โอเคครับ มาแล้วครับตะโกกน้อยนะครับผม <laughs> ตะโกกน้อยเริ่มมีตัวมาให้เห็นแล้วครับ ตะโกกน้อยครับตัวแรกมาแล้วครับ มัน แค่ลงไม้แรกนะครับผมก็เริ่มเข้ามาแล้วครับเริ่มมีปลาเข้ามาแล้ว <coughs> เดี๋ยวรอติดตามชมดูครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับผม เอาอีกแล้วครับ มาแล้วครับ ตะโกครับไซส์ใหญ่กว่าเดิมอีกนิดนึงครับ หลังเดิมครับหลังเดิม โอเคครับโอเค ตามชมต่อครับ แต้มที่2ครับมาเลยครับ โอเคครับ ตัวที่2ก็ได้ไปแล้วครับต่อไป ไปเล่นซิงหลิวรอน หน้าดินกันก่อนครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> สวายครับสวายท่านผู้ชมครับ หมายที่อ่อยไว้นะครับ มีสวายด้วยครับ วันนี้ครับสวายเข้านะครับผม สวายครับตัวสวยๆครับสวายแม่น้ำชีนะครับผมอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ อันนี้มา <coughs> วันที่3แล้วครับ วันนี้มีสวายเข้าครับ โอเคครับ ติดตามชมต่อครับผมแล้วเรามาชั่งดูนะครับ ว่าจะได้ กี่ขีดกันครับ โอ้โห คันเดิมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เริ่มมีปลายคันขยับแล้วครับ ปลาน่าจะเริ่มเข้าหาเหยื่อแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กินเบ็ด รอชมดูต่อครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แพ็คคู่มาเลยครับ ปลาตะโกครับ มาแพ็คคู่เลยครับ โอเคครับ โอเค ปลาเริ่มเข้า น่าจะเข้าเป็นฝูงแล้วครับ แล้วครับท่านผู้ชม สวายครับ สวายน้อย ตัวที่สองครับ สวายตัวที่สอง โอเคครับ คิดว่าไม้นี้จะมีสวายใหญ่อยู่ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับ ว่าสวายใหญ่จะเข้าไหมวันนี้ แต่ได้สวายมาแล้ว2ตัวนะครับ นี้ถ่ายไม่ทันตอนที่มันกินนะครับ โอเคครับ รับชมดูต่อเลยครับ นี่ครับ สวายตัวที่3นะครับ สวายตัวที่3ครับ สวายเล็กตัวที่3ดูนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ มีแต่สวายทั้งนั้นเลย ตัวที่3แล้วนะครับ โอเคสวายมาอีกแล้วครับ ดูนะครับ สวายมาอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้สวายตัวที่4แล้วนะครับ โอ้โหสวายเข้าเยอะเลยวันนี้ มีแต่สวายตัวเล็กทั้งนั้นเลย มีไซส์ขีด2ขีดเท่านั้น รับชมต่อเลยครับ สวายเริ่มจะเข้ามาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ <coughs> ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้ว ตอนนี้ จะบ่าย2 โมงแล้วครับ เราก็เริ่มทยอยเก็บ เบ็ดกันแล้วครับ บ่ายๆมาปลาก็ไม่ค่อยเข้านะครับ ตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับ สู้แดดไม่ได้เลยครับ เราจะดูกันอีกสักพักครับ เหมือนปลาเข้าเลยครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับ กำลังจะเก็บเบ็ดปลาสวายก็เข้ามาอีกแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับ ครับวันนี้สวาย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่5แล้วครับ สวายเข้ามาเยอะมาก โอเคครับ วันนี้เราตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของหมายนะครับ พรุ่งนี้เราอาจจะมาซ้ำอีกนะครับผม รู้สึกว่าวันนี้ปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับ มีสวายตัวใหญ่ขึ้นมาด้วย คิดว่า ลงมาซ้ำอีกน่าจะได้ตัวครับ ต้องรอชมฝากติดตาม ช่องเราด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ครับแล้วนะ ตอนนี้เก็บเบ็ดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ วันนี้ครับปลาที่เราได้วันนี้นะครับผมโอเคครับ หมายครับ หมายที่อ่อยไว้ครับ วันนี้ก็ถือว่ามีตัวนะครับผม ขอบคุณนะที่รับชมและติดตาม ด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้ามาล่าใหม่ครับ คิดว่าหมายนี้น่าจะเด็ดครับมีตัวครับมีตัวแน่นอน สวายน่าจะเยอะด้วยวันนี้ก็ได้สวาย5ตัวนะครับ ตะโกก็ประมาณ6ตัว7ตัวนะครับ รวมๆแล้วปลาอยู่นี่ก็ประมาณ2โลกว่านะครับ2โล3โลน่าจะได้ครับ โอเคครับขอบคุณนานาทุกท่านด้วยครับที่รับชมและติดตาม ขอบคุณมากครับ